เพิ่มในเรื่องของคุณภาพนะครับคุณภาพของผลผลิต
ครับ
แล้วก็เพิ่มมูลค่าสินค้านะครับ ลดต้นทุนต่อปีนะครับ ประมาณ ห้าแสน กว่าบาท ในปีหนึ่งที่เราทำห้องบ่มเนี่ยสามารถคืนทุนได้ทันที
คุณผู้ชมสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เกษตรศาสตร์นำไทยกับผมเจษฎามณีรัตน์เช่นเคยนะครับคุณผู้ชมฮะหากเราจะพูดถึงประเทศไทยผมเชื่อว่าทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาติเนี่ยก็ต้องยกนิ้วให้กับผลไม้ไทยไม่ว่าจะเป็นทุเรียนหรือแม้แต่มะม่วงนะฮะทั้งกรอบหอมหวานอร่อยและที่สำคัญเนี่ยผู้ประกอบการเองก็มีวิธีการบ่มนะครับให้ถึงมือผู้บริโภคได้อย่างมีคุณภาพซึ่งวันนี้ผมมีวิธีการบ่มที่คุณนั้นจะได้ประโยชน์ถึงเจ็ดอย่างด้วยกันจะมีอะไรบ้างนั้นไปชมพร้อมกันครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เกษตรกรท่านใดหรือแม้แต่คุณเป็นผู้ประกอบการที่มีการนำเข้าส่งออกผลไม้ไทยซึ่งต้องบอกว่ามีชื่อเสียงมากๆของไทยเราคุณต้องฟังเรื่องราวในวันนี้นะครับวันนี้เรามีวิธีการบ่มผลไม้ที่เราจะก้าวไปอีกหนึ่ง step คือปลอดภัยทั้งผู้ผลิตผู้บริโภคและที่สำคัญปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกับดรธีรพงษ์แสงวนางกูลอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้โหพูดถึงผลไม้ไทยเราต้องบอกว่าอันดับหนึ่งแล้วแหละ
ครับ
นะฮะนำเข้าส่งออกนี่ก็ต้องของเราทีนี้วันนี้จะมาพูดคุยกันเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการปฏิวัติเลยนะอาจารย์นะ
ครับ
ปฏิวัติการบ่มผลไม้ไทย
ใช่
ก่อนอื่นถามอาจารย์ก่อนบ้านเราเนี่ยการบ่มเขาบ่มกันยังไงฮะ
อ่าบ้านเราเนี่ยตั้งแต่เราส่งออกกันมา เราบ่มโดยใช้แคลเซียมคาร์ไบด์ครับ
ครับ
ภาษาชาวสวนภาษาพ่อค้าส่งทั่วๆไปก็เรียกแก๊สก้อนหรือถ่านแก๊ส
อ่าเราอ๋อกันอ่าฮะ
ครับแก๊สก้อนหรือถ่านแก๊สซึ่งเขาก็จะซื้อขายกันเป็นกิโล มันจะมีลักษณะเหมือนก้อนกรวดครับ
ครับ
แล้วก็จะมีกลิ่นเหม็นนะครับกลิ่นเขาจะฉุนมากนะครับ
อืม ฮะ
เวลาใช้เรื่องแก๊สตัวนี้มันหาซื้อง่าย แต่ประสิทธิภาพมันต่ำนะครับ
อืม
แก๊สตัวนี้ถ้าเทียบกับแก๊สเอทิลีนที่เราใช้เนี่ยประสิทธิภาพต่างกันถึงพันกว่าเท่าฮะ
แต่ว่าตัวใหม่ที่อาจารย์แนะนำและอยากจะปฏิวัติแนะนำให้คุณผู้ชมที่เป็นทั้งเกษตรกรนะผู้ประกอบการใช้กันตัวนี้เขาเรียกว่าสารอะไรนะที่อาจารย์บอกไป
ครับ อ่าเอทิลีนครับ
เอทิลีน
เอทิลีนตัวนี้เป็นแก๊สครับแล้วก็เป็นฮอร์โมนที่ปกติผลไม้เขาสร้างอยู่แล้ว
อืม ครับ
มะม่วงก็สร้างทุเรียนก็สร้าง
ฮะ อ๋อ
แต่ว่าเขาสร้างได้ไม่เท่ากันในแต่ละลูก
ครับเป็นฮอร์โมนพืชธรรมชาติ
ใช่ ตามเป็นฮอร์โมนตามธรรมชาติที่พืชสร้างเลย
โอ
ใบไม้ก็ส้ร้างดอกไม้ก็สร้างเพียงแต่เขาสร้างได้น้อย
ครับ
เวลาที่ใบไม้เหลืองแล้วร่วงออกอันนั้นแหละฮอร์โมนตัวนี้เข้าไปทำให้ใบไม้เหลือง
ฮะ ฮะ
ครับก็กรณีเดียวกันเราอยากทำให้เปลือกมะม่วงเหลือง
ครับ
เราก็ใช้ฮอร์โมนตัวนี้แหละครับเข้ามาช่วย
โอ้โหแล้วอาจารย์ใช้วิธีไหนที่จะได้ตัวเอทิลีนมาอาจารย์บอกว่ามันออกมาน้อยมากเลยฮะ
ใช่ครับตัวเอทิลีนตัวนี้มันน้อยมากเพราะนั้นเราจะต้องอซื้อเขาจะมีแบบเป็นถังแก๊สขาย
อืมฮะ
นะครับก็จะมีบริษัทที่ผลิตตัวนี้
ครับ
ตัวนี้มันสามารถผลิตได้จากแอลกอฮอล์ตัวเอทานอลแล้วก็แปลงนะครับเราไปออกซิไดซ์มัน
ครับ
ให้มันเป็นแก๊สเอทิลีนตัวนี้นะครับก็จะมีโรงงานที่เขาทำอยู่แล้วครับ
อืมสำหรับวิธีที่อาจารย์บอกว่าใช้เอทิลีนตัวนี้มาอาจารย์มีการชูออกมาอาจารย์บอกเลยว่าได้รับประโยชน์ถึงเจ็ดอย่างด้วยกัน
ครับ
อาจารย์แบ่งเป็นยังไงบ้างไอ้เจ็ดอย่างนี้ฮะอาจารย์นะ
ผมมองว่ามันจะมีสองเพิ่ม
สองเพิ่ม
สองลด
ฮะ
แล้วก็สามดี
อืม
ครับดีสองเพิ่มนี่ก็คือ เพิ่มในเรื่องของ คุณภาพนะครับคุณภาพของผลผลิต
ครับ
แล้วก็เพิ่มมูลค่าสินค้านะครับ
ครับ
ตัว ที่เพิ่มคุณภาพเนี่ยคือถ้าเราบ่มด้วยถ่านแก๊สแคลเซียมคาร์ไบด์ของเดิมเนี่ย
อืม
เวลาบ่มแล้วผลมันจะสุกน่วมนะครับเพราะว่าความร้อนที่เกิดขึ้นจะทำให้ตัวผลไม้เนี่ยมันสุกเร็วเกินไปแล้วก็สูญเสียน้ำหนักเยอะ
อ่า ครับ ครับ
ผลไม้เวลาสุกแล้วเนื้อมันจะน่วมแล้วบางทีเนื้อข้างในจะเป็นวุ้น
อืม อืมฮะฮะ
นะครับแล้วก็เน่าเสียเร็ว
ครับ
นะครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นตัวเอทิลีนแก๊สตัวนี้ในห้องบ่มเนี่ยแก๊สมันจะทำให้ผลไม้สุกสม่ำเสมอกระจายตัวดีกว่า
ครับ
แล้วผิวผลผลิตก็ไม่ไหม้เสียหายนะครับเพราะนั้นคุณภาพดีขึ้น
อืม ครับ
นะครับแล้วก็พอไปจำหน่ายก็มูลค่าก็ได้ดีนะครับ
ดูเป็นเกรดพรีเมียมไปเลย
เก็บเป็นพรีเมียมไปเลยวางจำหน่ายก็ไว้ได้มากกว่า
ฮะ ครับ
ตัวนี้หลังจากที่ทำให้วิสาหกิจชุมชนแห่งนี้นะครับยอดขายเขาเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
เพิ่มขึ้นเท่าตัวเลยนะครับ
ครับแล้วสองรสนี่คืออะไรฮะ
สองลดนี่ก็คือลดต้นทุนกับลดการเน่าเสีย
ครับ
ลดการเน่าเสียเนี่ยคือของเดิมพอใช้แก๊สแคลเซียมคาร์ไบด์มันจะสร้างความร้อน
อืม
นะครับแล้วก็เกิดเหงื่อออกเยอะเหงื่อที่ออกมาแล้วมันควบแน่นเนี่ยมันจะทำให้สปอร์ของเชื้อรางอกแล้วก็จะทำให้ผลผลิตเราเน่าเสียเร็วนะครับแล้วก็รวมทั้งน้ำหนักที่สูญหายไปด้วย
ครับ อืม
ส่วนลดที่สองก็คือลดต้นทุนอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยสำหรับผู้ประกอบการแล้วก็ผู้จำหน่ายผลไม้นะครับการลดต้นทุนพอเราเปลี่ยนจากเดิมที่เราใช้แคลเซียมคาร์ไบด์หรือแก๊สก้อนเนี่ยมันต้องใช้ปีละแสนกว่าบาทต่อปีนะครับ
ครับ อืม อืม ครับ
ในการซื้อแก๊สก้อนแล้วนอกจากค่าแก๊สก้อนแสนกว่าบาทค่าแรงคนงาน
อืม ครับ
นะครับโดยปกติวิสาหกิจชุมชนที่ผมไปทำให้เนี่ยเขาต้องใช้คนงานถึงสามคนต่อวัน
อืม
เพื่อมาเตรียมในเรื่องของการห่อแคลเซียมคาร์ไบด์แล้วก็กรุกระดาษลงตะกร้า
อืม ครับ
นะครับต้องใช้สามแรง ตกปีหนึ่งก็ สองแสนแปดหมื่น กว่าบาทนะครับ เฉพาะค่าแรงตรงนี้
อืม
พอเราเปลี่ยนมาใช้ห้องบ่มเนี่ย เราไม่ต้องมากรุตะกร้า
ครับ
แล้วเราก็ไม่ต้องมาห่อแคลเซียมคาร์ไบด์
อืม
ปรากฏว่าเราลดค่าแรงตรงนี้ไปได้ถึง สาม แรงต่อวัน
โอ้โห
นะครับ ก็ประหยัดไปได้ สองแสน กว่าบาทนะครับ สองแสนแปดหมื่น
ครับ
กว่าบาท เฉพาะค่าแรง ค่ากระดาษกรุอีกประมาณ แสนสองหมื่น บาทนะครับกระดาษต่อปีครับต่อปี
ต่อปีนะฮะโอ้
เพราะว่าเขาต้องกรุตะกร้าหนึ่งก็คือใช้ หก แผ่น
ครับ
แต่พอเราบ่มด้วยห้องบ่มเนี่ย ตะกร้าเราจะเป็นตะกร้าเปลือย เพื่อให้แก๊สมันสามารถแพร่กระจายได้ภายในตู้บ่ม
ครับ
ได้ทั่วถึงครับ เพราะฉะนั้นเราก็ประหยัดทั้งค่าถ่านแก๊ส
อืม ครับ
แสนสี่หมื่นกว่าบาทนะครับ ค่าแรงงานคน สองแสนแปดหมื่น
อืม
กว่าบาท ค่ากระดาษกรุอีกแสนกว่าบาท
ครับ
นะครับ ก็ประมาณ ห้าแสน กว่าบาท
โอ้ นี่เห็นเป็นตัวเลขเลย
ที่ประหยัดไปได้ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นในปีหนึ่งที่เราทำห้องบ่มเนี่ย
ฮะ
สามารถคืนทุนได้ทันที แล้วก็ ในส่วนของ แง่ดีนะครับที่บอก
ครับ
สามดีนะครับ
สามดีฮะ
ก็คือดีต่อผู้ปฏิบัติงาน เพราะว่าผู้ปฏิบัติงานเนี่ย คนที่เขามาทำงานในเรื่องของการห่อถ่านแก๊สเนี่ย
ครับ
ในกลุ่มของผู้ปฏิบัติงานเขาจะถือเลยเป็นแรงงานต่ำสุดของกลุ่มละ
อืมฮะ
เพราะว่าเขาคนคนนี้จะต้องมานั่งสูดดมไอ้กลิ่นแก๊สแคลเซียมคาร์ไบด์แก๊สก้อนเนี่ยซึ่งมีกลิ่นเหม็นมาก
ครับ
แล้วมันอันตรายนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็ลดความอันตรายของผู้ปฏิบัติงาน เพราะว่าไม่ต้องมาทำตรงนี้ละ มันก็จะเลิกไปเลิกใช้เลยครับ
ครับ
ของรายนี้นี่คือเลิกใช้เลย
อืม
นะครับ แล้วก็ดีต่อผู้บริโภค เพราะว่าจะไม่มีสารตกค้าง
ครับ
นะครับ ถ้าเราใช้เอทิฟอน อย่างที่บอกคือเอทิฟอนเนี่ยมันเป็นสารที่อันตรายต่อระบบประสาทนะครับ ถ้ามันตกค้างเยอะ เพราะนั้นพอเราเลิกใช้เอทิฟอนก็ไม่มีสารตกค้าง ตัวแก๊สก้อน ถ้าเราเลิกใช้เราก็ไม่ต้องห่วงกังวลเรื่องของสารหนู
ครับ
นะครับ เพราะนั้นดีต่อผู้ผู้บริโภคด้วย ดีต่อผู้ปฏิบัติงาน
อืม ครับ
แล้วดีที่สามก็คือดีต่อสิ่งแวดล้อม แก๊สเอทิลีนที่เราใช้มันเป็นฮอร์โมนพืชที่พืชสร้างตามธรรมชาติอยู่แล้ว
ครับ
ในสิ่งแวดล้อมมีอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าความเข้มข้นมันน้อยมากๆแล้วที่เราใช้เนี่ยใช้ในอัตราส่วนตั้งแต่
ฮะ
สิบ พี พี เอ็ม ถึง ห้าร้อย พี พี เอ็ม
ครับ
สิบ พี พี เอ็ม ก็คือ สิบ ส่วนในล้านส่วน
อืม
ครับ น้อยมากๆ ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
อย่างเงี้ยครับ น้อยมากๆครับเพราะฉะนั้นมันเจือจางไปในอากาศได้เร็ว
อืม มีความปลอดภัยสูง
นะครับมีความปลอดภัยสูงมาก
ครับ ทีนี้อาจารย์เรื่องของรสชาติล่ะฮะ การบ่มแบบของเอทิลีนกับตัวเก่าเนี่ย มันมีผลไหมอาจารย์
ในเรื่องของรสชาติเนี่ยความแตกต่างจะไม่ค่อยปรากฏชัด
อืม
นะครับ มันจะชัดตรงที่ว่าเรื่องของเนื้อสัมผัสนะครับ texture เนื้อสัมผัส
ครับ
ถ้าเป็นบ่มแบบเก่าเนี่ยมันจะสุกน่วม
อืม
แล้วเนื้อมันจะเละเร็ว แต่ถ้าเป็นแบบใหม่เนี่ยเนื้อมันจะแน่น
อ่าเน่าง่ายฮะ อืม
นะครับ มันจะไม่น่วมนะครับ
ครับ
มันจะแน่น แล้วก็รสชาติถ้าถามว่าแตกต่างกันไหม มันจะขึ้นอยู่กับความแก่ของผลไม้ที่เราเก็บมา
ครับ ครับ
ถ้าเราเก็บในช่วงอายุที่ แก่ได้ที่จะมีการสะสมแป้งเยอะ แล้วเขาจะพอสุกก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำตาล
อืม ครับ
มันก็จะให้รสชาติที่เข้มข้น
อืม
แต่ถ้าเราไปเก็บอ่อนมา ต่อให้เราใช้วิธีไหนก็ตาม รสชาติมันไม่ดีขึ้น เพราะว่าแป้งที่สะสมตอนแรกมันมีน้อย
ครับ อืม
เมื่อสุกมันก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้น้อย เพราะฉะนั้นมันก็จะหวานไม่มาก
ครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นจุดดีจุดเด่นของเอทิลีนในการใช้นะครับ
ครับ
ทีนี้อาจารย์ฮะวิธีการใช้อย่างที่บอกไปอาจารย์ไม่ใช่มีแค่เฉพาะวิธีการเท่านั้น แต่อาจารย์ยังมีการทำเป็นลักษณะห้องบ่ม
ฮะ ใช่ครับ
อืม ห้องบ่มนี่มียังไงบ้างฮะอาจารย์ฮะ
ก็ ห้องบ่มเนี่ยก็คือถ้าเรามีห้องเย็นอยู่แล้ว
ครับ
เราก็ใช้ห้องเย็นได้เลย เราแค่ติดตั้งระบบท่อที่จะปล่อยแก๊สเข้าไป ถ้าผู้ประกอบการเนี่ยเขาบ่มทุกวันอยู่แล้ว
ครับ
วันหนึ่งหลายตัน เพราะนั้นเขาจะบ่มแบบใช้ห้องบ่ม
อืม จะคุ้มกว่าลงทุนเธอเลยอ่า
คุ้มกว่าลงทุนครั้งเดียวแต่ถ้าเป็นผู้ประกอบการรายย่อยนะครับเป็นพ่อค้าส่งหรือว่าเป็นชาวสวนเอง
ครับ อืม
นะครับ อยากจะเลิกใช้แก๊สแคลเซียมคาร์ไบด์เราใช้ chamber เล็ก ๆ อย่างนี้ก็ได้
ครับนี่ฮะ
นะครับอย่างตู้นี้ผมใช้แผ่นโพลีคาร์บอเนต
ครับ
ราคาจะไม่แพงนะครับ แล้วถ้าเราใช้ทุกวันเราก็ซีลให้มันติดเลย เราก็ใช้ซิลิโคนซีลภายในได้
อันนี้ขนาดสักเมตรคูณเมตรไหมอาจารย์
อันนี้เมตรคูณเมตรครับเมตรคูณเมตร
นะฮะ
อันนี้ผมใส่ถ้าตะกร้า ยี่สิบ ลิตร ก็จะใส่ได้ แปด ตะกร้า
ครับ
นะครับ แต่ถ้าเราต้องการมากกว่านั้น เราก็ทำหลายตู้ก็ได้
ครับ
เราหรือเราจะทำตู้ใหญ่ตู้เดียวก็ได้
อืมฮะ
นะครับ แล้วเวลาใช้เราก็จะปิดตู้ให้สนิท แล้วเราก็จะปล่อยแก๊สเข้าไป
อ๋อปิดทุกด้านเลยนะฮะอย่างที่อาจารย์บอกไปตอนที่เราเอาผลไม้เข้าไปไม่ต้องห่อนะ
นะครับ ครับ ครับ ไม่ต้องห่อเลยใช้ตะกร้าเปลือยอย่างนี้เลยครับ
ปล่อยเปลือยๆแบบนี้เลย ฮะ
เพราะว่าแก๊สมันจะตีมันจะตีกระจายแล้วก็สม่ำเสมอมากกว่า
ครับ
แล้วในตู้เราก็จะมีพัดลมติดตั้ง ถ้าเป็นห้องบ่มก็จะมีพัดลมหมุนเวียนอากาศอยู่ภายใน เพื่อให้ตัวแก๊สเนี่ยมันกระจายทั่วห้องครับ
ครับ
แล้วถ้าเราโอเค
แล้ว
เรายังไม่พร้อมที่จะสร้าง chamber ตัวนี้
ครับ
ผมก็มีอีกเทคนิคหนึ่งก็คือเราอัดแก๊สใส่ในถุงพลาสติก อันนี้เป็นถุงน้ำจิ้มธรรมดาเลยครับ
อื ม
ถุงน้ำจิ้ม น้ำจิ้มไก่อะไรเงี้ยเราก็ไปซื้อมา
ครับ
อันนี้เป็นถุงโพลีโพรไพลีน เป็นพลาสติกชนิดโพลีโพรไพลีน
ครับ
ซึ่งมันพอเราอัดแก๊สเข้าไปแก๊สมันจะค่อยๆซึมผ่านออกมาได้
ฮะ
อัตราการซึมผ่านอยู่ประมาณ ห้า พี พี เอ็ม ต่อ สี่ ชั่วโมง ทุก สี่ ชั่วโมง มันจะค่อยๆปลดปล่อยออกมา
อืม ครับ
เพราะนั้นถ้าเดิมเนี่ยเราใช้แคลเซียมคาร์ไบด์เราก็เอาตัวนี้ไปใช้แทนแคลเซียมคาร์ไบด์ได้เลย
ครับ
แต่ตัวนี้ถ้าเราไปใช้กับตะกร้ามะม่วง ก็อาจต้องกรุกระดาษเหมือนเดิม แล้วเราก็เอาตัวนี้ไปใส่
อืม
เพื่อให้ตัวแก๊สมันค่อยๆอยู่ในนั้นนะครับ
ครับ ครับ
หรือหรือถ้าเราต้องการที่จะบ่มเพื่อที่จะส่งขายออนไลน์ เราก็อัดแก๊สตัวนี้แล้วเราก็ใส่เข้าไปในตะกร้ามะม่วงในกล่องมะม่วงอย่างเงี้ย
อ่า ครับ แล้วก็ส่งได้เลย
ใช่แล้วผมก็จะใส่ประมาณสองถุง
ครับ
ต่อกล่องแบบนี้แล้วก็ปิดฝา
ครับ
แล้วก็ส่งได้เลยครับเราจะกุกระดาษข้างในก็ได้
อ๋อฮะ
เพื่อให้แก๊สมันอยู่ภายในนี้
ครับ ครับ
ครับแก๊สมันจะค่อยๆปลดปล่อยออกมาจากถุงเองครับ
เพราะต่อให้ระเหยออกมาก็ไม่เป็นอันตรายอยู่ดี
ใช่ครับผม
นะฮะตัวนี้นะฮะ อาจารย์ฮะอย่างถ้าเกิดเราใช้ลักษณะการบ่มเป็นห้องต้องใช้ระยะเวลานานประมาณเท่าไหร่
สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงขึ้นอยู่กับชนิดของผลิตผลครับ
อืม
อย่างมะม่วงนี่ผมอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ
ครับ
เราบ่มอะไรบ้างอาจารย์นะขอถามหน่อยนอกจากมะม่วง
อ่า ตอนนี้ผมทำงานวิจัยก็มีมะม่วงนะครับมีทุเรียน
อ่า ครับ
มีกล้วยนะครับกล้วยที่ส่งเข้าห้างสรรพสินค้าทั้งหลายนะครับแล้วก็ตัวอะโวคาโดที่นำเข้าจากต่างประเทศมาแล้วอยากให้สุกสม่ำเสมอ
อืม ครับ ครับ
นะครับก็ทำอยู่เหมือนกัน
อืม
จะในกรณีส้มก็ทำได้นะ
ครับ
ส้มโชกุนภาคใต้ที่เปลือกเขียวๆหรือส้มเขียวหวานเราที่เปลือกเขียวๆอยากให้มันส้มสวยงามเนี้ย
ครับ
เรามาบ่มเพื่อให้เปลือกสีส้มเกิดขึ้นมาก็ได้
อืม
บ่มสีได้เขาเรียกว่าบ่มบ่มสีนะครับเป็นลักษณะ degreening คือดึงสีเขียวออกมันจะทำหน้าที่ในการสลายคลอโรฟิลล์
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็คลอโรฟิลล์หายไปสีเขียวก็จะหายไป
อืมฮะอ่ะคุณผู้ชมท่านใดที่เห็นแบบนี้แล้วอยากจะก้าวไปด้วยกันก็คืออีกหนึ่งนวัตกรรมใหม่นะฮะร่วมกันปฏิวัติเพื่อความปลอดภัยของสุขภาพของคุณสุดท้ายอาจารย์ฝากหน่อยฮะสำหรับผลงานวิจัยตัวนี้ถึงพี่น้องเกษตรกรและก็ผู้ประกอบการสักนิดหนึ่งครับ
ครับ ครับ ก็จริงๆก็อยากให้เลิกใช้แคลเซียมคาร์ไบด์กันนะครับเพราะว่าแคลเซียมคาร์ไบด์เนี่ยมัน
ครับ
ต้นทุนมันสูงแล้วก็ มันเป็นอันตรายต่อทั้งตัวคนทำงานนะครับแล้วก็คุณภาพผลผลิตเนี่ยก็ไม่ดีนะครับก็อยากให้มาใช้ตัวเอทิลีนแก๊สนะครับเอทิลีนแก๊สหาซื้อไม่ยากครับถ้าสนใจก็สอบถามได้นะครับผมแนะนำได้นะครับก็
ติดต่อสอบถามได้ทางไหนบ้างฮะอาจารย์อยากจะขอเทคนิคแบบนี้ครับ
สอบถามผมได้นะครับที่เบอร์ ออฟฟิศนะครับก็ศูนย์ สาม สี่ สาม ห้า ห้า สาม หก แปดครับ เบอร์มือถือ
ครับ
ก็ศูนย์ หก หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ เก้า แปด เจ็ด เก้าครับนะ
ครับผม
หรือทางหน้า Facebook ก็ได้เหมือนกันนะครับ
นี่นะฮะเราขึ้นไว้ให้นะครับคุณผู้ชมฮะนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะฮะที่เราได้มีการแนะนำกับผลงานวิจัยดีๆแบบนี้วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะฮะขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ครับผมครับยินดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับและนี่คือทั้งหมดของตู้บ่มผลไม้นะครับที่ใช้แก๊สเอทิลีนเข้ามาทดแทนในวิธีการแบบเดิมๆเพื่อเป็นการสร้างความปลอดภัยให้ทั้งผู้ผลิตและก็ผู้บริโภคและที่สำคัญไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับและก็ยังเป็นการนำเราก้าวไปสู่การเป็นสากลมากยิ่งขึ้นด้วยและนี่คือทั้งหมดของเกษตรศาสตร์นำไทยที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับอย่าลืมฮะก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเช่นเคยวันนี้เวลาหมดแล้วลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ